สวัสดีครับคาร์ไบโปรดัก อันนี้นำเสนอ product ของทางร้านนะครับ นี่มีอะไรบ้าง อันนี้สาธิตรถ cab หนึ่งคันนะครับว่า มาที่ร้านเราแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มาที่นี่นี่ หลายองค์ประกอบนะฮะจะได้ครบนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละส่วนแต่ละส่วนว่าเป็นยังไงบ้าง นะสิ่งแรกเลยนะครับ นี่ ในรถหนึ่งคันเราก็ทำหนังปูหน้าปัดรถยนต์นะฮะนี่ปูลงไปนะฮะเพื่อที่จะ รักษาพวกลดเรื่องความร้อนที่จะลงคอนโซลลงหน้ารถนะฮะช่วยลดความร้อนป้องกันหน้าปัดไม่ให้ซีดแตกร้าวนะฮะทำเป็นหนังนะครับ แล้วก็มีกูด้วยฟองน้ำนี่นะครับ แล้วก็เราตัดเย็บเข้ามา และสำหรับปูหน้ารถ ส่วนที่สองนะครับ เราทำเป็นหนังหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สีสันแล้วแต่เราจะเลือกนะ สวมทับของเดิมไม่ต้องรื้อของเดิมออก ช่วยรักษาเบาะเดิมไว้นะฮะมองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่านี่เป็นตัวสวมนะครับใช้กันทนทนเพราะเราใช้หนังลามิเนตเป็นหนัง พี วี ซี นะครับไม่ใช่หนัง พี ยู และตัวที่สามนะครับเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปมีทั้งตัวนั่งและก็ตัวพิง นะครับนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็สินค้า ตัวที่สี่นะฮะเป็นปูพื้น หก ดี ห้า ดี หก ดี เจ็ด ดี มีทั้งแบบมีเส้นใยเสริมแล้วก็ไม่มีเส้นใยเสริมนะครับอ่าแล้วก็ อันนี้เข็มขัดนิรภัยครับนี่เราติดแล้วสำหรับรถคันนี้นะครับเข็มขัดนิรภัยเนี่ยนะครับเป็นแบบสามจุดเนี่ยสามจุดนี่นับยังไงนะครับก็ จุดหนึ่งสอง แล้วก็มาสามนะครับแล้วก็อีกแบบสองจุดก็นับจากตรงกลางเหมือนอย่างเครื่องบินเนี่ยนะครับคว่ำอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ เข็มขัดนิรภัยของเราเนี่ยนะครับ มีแบบสองจุดสอง สอง อ่าหนึ่งตัวและแบบสามจุดสองตัวซ้ายขวานี่นะครับ แล้วก็มาเป็น ผ้าใบปิดกระบะนี่เป็นผ้าใบอย่างหนานะครับนี่คือแบบหนาแล้วก็เป็นคานก็คานตัวหนา นะฮะ คานตัวหนาครับอยู่ข้างในนี่นะฮะแล้วก็คิ้วก็เป็นตัวหนานี่หนากว่าปกตินะครับกับทั่วๆไปที่ขายตามท้องตลาดแล้วเราก็จะทำเย็บปิดมุมนี้ด้วยเลยครับ นะ ใช้คานเราใช้แค่สามตัวเพราะทำไมเราใช้แค่สามตัวพอเพราะว่าคานเราเป็นแบบตัวหนาแล้วนะครับนะไม่ต้องมีเยอะแยะให้มันวุ่นวายนะครับเอาแค่สามตัวเราก็อยู่แล้วสภาพใช้งานจริงเป็นอย่างนี้เลยนะครับอ่า อันนี้นะฮะครบเซ็ตสำหรับรถแคปนะครับมาที่ร้านลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นี่มาปุ๊บมาเลือกสีปั๊บรอรับกันได้เลยเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่เราซูมไปดูนะครับนี่ตัวตนเราอยู่ตรงนี้ นะฮะเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เราเป็น โรงงานเย็บโดยตรงนะครับเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือนะครับ ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอด ซี เอ อาร์ เก้าเก้า นะครับ ซี เอ อาร์ เก้าเก้า ไลน์ แอดนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ